สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนได้ให้ความสำคัญในเรื่องการดำเนินการจัดสอบในลักษณะศูนย์สอบสีขาวและสนามสอบสีขาวนะครับ ก่อนประกาศผลการสอบครับ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนจะพิจารณาคะแนนสอบของแต่ละโรงเรียนและสนามสอบครับ ส่วนการรับแจ้งเรื่องร้องเรียนเรื่องความโปร่งใสในการสอบนั้นนะครับ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนจะพิจารณาคะแนนสอบของแต่ละโรงเรียนและสนามสอบ หากพบความผิดปกติตามหลักวิชาการวัดและประเมินผล สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนจะพิจารณาเป็นรายๆครับ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนได้เปิดช่องทางรับแจ้งเรื่องร้องเรียนในความไม่โปร่งใสในการสอบ สี่ ช่องทางได้แก่ หนึ่ง สายตรงผู้บริหารครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ อี ที เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ สอง อีเมลเข้ามาครับที่ testing at niets dot or dot th นะครับ สาม จดหมายเข้ามาครับ ส่งทางไปรษณีย์ได้เลยครับ และ สี่ ครับ โทรเข้ามาที่ call center ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ครับ สทศจะพิจารณาเรื่องราวร้องเรียนที่มีแหล่งข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ครบถ้วนนะครับ และทุกข้อมูลที่ส่งเข้ามาจะถือเป็นความลับครับ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าวิดีทัศน์ชุดนี้จะช่วยให้คณะทำงานระดับศูนย์สอบ และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนขอขอบคุณศูนย์สอบและสนามสอบทุกแห่งในความร่วมมือไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบและประเมินผลให้คนในทุกชนชั้นเท่าเทียมกัน ศูนย์กลางทางการศึกษาเที่ยงตรงมั่นคงทุกครามาตรฐานเพื่อคนไทย